จอดละ
ดับเครื่องมา
อย่าโผล่อย่าโผล่พี่บูมลงไปอีกนิดนึง
ได้มันดักมันมันสูง
มันแอบมันดักมันดัก
อ่า
ขึ้นพร้อมกันไหมยิง
ได้นะแต่รอรอ
เดี๋ยวผมไปไปที่รถนะใครใครยิงทีหลังอื้อหือตัว
ยังไม่โดนเลย
เฮ้ย
อ้อมขวาวะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยโดน
มันไฟมัน
ไม่
กำลังคานกลับไปโอ้โหเหี้ย
มันมันมีสามตัวเลยอะมันฉีกเล่นกัน
อืมเมื่อกี้เลยว่าจะยิงกับเก็บเสียงไง
อืม
มันตามเสียงมาเรามันรู้ว่าเราเอารู
ใครสโมกนี่
ปิดประตูพี่ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
ดูดูดู
อืมตายหมดตายหมดไอ้ควาย
<laughs>
โอเคมีสาใจ
โคตรจี้เลย
ถือว่าภารกิจลุล่วง
จับขังเลยไอ้เหี้ย จับขังเผาไฟ
จับขังจับเอาไฟคอก
เข้มเกิน
ยัดที่ผม
ตูม
นั้น